H2O Co-Drinking Space ร้านอาหารนั่งชิลที่หลาย ๆ คนไม่ควรพลาด วันนี้เราพาเพื่อน ๆ ไปนั่งชิลที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นการมาครั้งแรกของพวกเราเลยค่ะ
ต้องค่ะ
ร้านนี้นะคะ บรรยากาศดีแล้วก็อาหารอร่อยมาก ๆชอบที่สุดก็คงจะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วค่ะ
แอม
ต้องบอกเลยว่าเขามาอวบ ๆ แบบนี้พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเลยค่ะ สปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลก็อร่อยมาก
ค่ะ
ๆ ค่ะ ทุกคนเรียกได้ว่ามาปุ๊บหมดปั๊บเลยสามชั้นผัดพริกเกลือนี่คือทีเด็ดมากเลยค่ะ
เมนู
ทุกคนต้องลองเลยจริงๆเราไม่เคยรู้เลยค่ะว่ามีร้านอาหารบรรยากาศดีอยู่ตรงแยกบ้านโพติดกับถนนฉะเชิงเทราบางประกงเลยนี้เขาไม่ได้บรรยากาศดีอย่างเดียวนะคะ
คือเอาจริง ที่ร้าน
จะถ่ายรูปมุมไหนเนี่ยก็สวยทุกมุมเลยค่ะหัวค่ำเนี่ยเขาก็จะมีดนตรีสดมาเล่นด้วยนะคะ
ช่วง
ทุกคนเพราะมาก เอาจริงๆ แอมประทับใจร้านนี้มากๆเลยค่ะ อาหารอร่อยบรรยากาศดีแล้วก็ที่จอดรถเนี่ยเยอะด้วยอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะกับการพาเพื่อนมา
เป็น
outing เลยค่ะทุกคนสำคัญถึงแม้จะเป็นโซน
ที่สำ
outdoor เนี่ยแต่ว่าก็ไม่ร้อนเลยค่ะ
ใครที่
เคยไปนั่งชิลร้านนี้แล้วมาคอมเมนต์บอกกันไว้บ้างนะ